ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 16-31 มีนาคม 2567 ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่คุณจะโดนงานรัดตัว ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน จนแทบไม่มีเวลาได้เคลียร์งานหลักของตัวเอง ต้องระวังการส่งงานไม่ทัน หรือต้องขายผ้าเอาหน้ารอดในบางสถานการณ์ไปก่อน นอกจากนี้อาจต้องระวังว่าผู้ใหญ่ หรือหัวหน้าในที่ทำงานจะเปลี่ยนคำสั่งไปมาทำให้งานไม่ค่อยเดิน ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่เงินของคุณจะเริ่มติดขัด ค่าใช้จ่ายสวนทางกับรายได้ คุณอาจต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ หรืออาจมีคนรักเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินได้ด้วยเช่นกัน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณอาจยังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจ ถึงมีคนเข้ามาชอบคุณ ก็จะเมินใส่อีกฝ่าย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณและคนรักจะไม่ค่อยหวาน อาจต้องใส่ใจกันมากขึ้น ต้องระวังว่าคุณอาจละเลยจนคนรักน้อยใจ ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการปวดหลัง ปวดสะโพก